สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่อง somtawin Style by อาร์ทนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู น้ำยาบนห้างนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มียี่ห้ออะไรบ้างนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ ก็จะมีหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับผมให้เพื่อนๆเลือกนะครับเพื่อนๆครับ ก็แต่ละผลิตภัณฑ์ก็ราคาไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆ ก็แล้วแต่เพื่อนๆคนไหนจะเลือกซื้อนะครับผม ครับก็มีแต่ยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำยาต่างๆนะครับผมที่ใช้ภายในรถนะครับ เป็นแชมพูล้างรถนะครับผม ก็จะเป็น สาม เอ็ม นะครับ เป็น แว็กเคลือบเบาะหนังนะครับผม แว็กซี่นะครับ นี่น้ำยารักษาเครื่องหนังนะครับ นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ขัดโคมไฟนะครับผม อันนี้เป็นน้ำยาล้างโคมไฟนะครับ ข้างบนก็จะเป็น น้ำยาเติมหม้อน้ำนะครับผมนี่ ผลิตภัณฑ์เคลือบเงาสีรถนะครับผม นี่ครับคาโก้นะครับผม คาโก้แชมพูล้างรถนะครับ ผลิตภัณฑ์แว็กนะครับผมคาโก้นะครับผม ผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถนะครับผมตัวนี้ มีหลายตัวนะครับผมก็เป็นแว็กนะครับผมคาโก้แว็กนะครับ หลายอย่างนะครับ ก็เป็น สาม เอ็ม เคลือบเงารถยนต์นะครับผมตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ นี่เป็น car wax นะครับผมนี่คิด car wax นะครับผม ผลิตภัณฑ์เคลือบเงาสีรถโอ้โหมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับผมก็ ดูราคาเอาแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าราคาเท่าไหร่เนาะ นี่ก็จะเป็น ผ้าไมโครนะครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็น บนห้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำยาต่างๆนะครับเพื่อนๆครับผม ครับ นี่ก็ ทำความสะอาดนะครับผมอเนกประสงค์นะครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นน้ำกลั่นนะครับผม นี่น้ำยาหล่อเย็นนะครับผมขวด สีเขียวอ่อนนะครับนี่ก็เป็น ดับเบิลยู ดี ฟอร์ตี้ นะครับผมที่เพื่อนๆถามหลายท่านนะครับผมว่าขายอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้ก็เป็นโลตัสนะครับ ก็บนโลตัสก็มีนะครับผม นี่ก็จะเป็น รุ่นใหญ่นะครับผมแชมพูล้างรถนะครับผมเหมาะสำหรับ car care นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น แพ็คต่างๆนะครับเพื่อนๆครับ ก็มี หลายรุ่นหลายขนาดนะครับผมแล้วก็มีหลายราคานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่ก็ตกถูกครับเพื่อนๆครับผมแชมพูล้างรถสิบเก้าบาทครับเพื่อนๆ ครับผมวันนี้ก็มาเดินบนห้างนะครับ นี่นะครับ ก็มาถ่ายน้ำยาให้ดูนะครับผมว่าน้ำยาบนห้างราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกซื้อนะครับผม มีหลายหลายๆราคาด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ถูกใจสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับเพื่อนๆก็ เลือกหาซื้อได้เลยนะครับ ก็มี แต่ของถูกใจคนรักรถทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ก็จะเป็นดับกลิ่นนะครับผมภายในรถเนาะ นี่นะครับน้ำยาดับกลิ่นนะครับผมหรือว่าน้ำหอม ติดภายในรถนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับผมกลิ่นไหนนะครับผมเลือกได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมช่องsomtawin Style by อาร์ทนะครับผมขอบคุณมากครับ